สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำรถเก๋ง Toyota Colora นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Colora ท้ายโด่งปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นค่ะ ราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าปรับข้างเป็นไฟฟ้า วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้นะคะ ยางยังใหม่อยู่ดอกยังเต็มนะคะทุกท่าน แผงประตูสวยๆนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ภายในสวยๆเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในสวยนะคะทุกท่านสะอาด สีรอบนอกก็ยังสวยภาษีพรบปี หกห้า มีประกันชั้นสาม ถึงปี หกห้า เช่นกันนะคะ ใช้งานสองระบบทั้งน้ำมันและ แอล พี จี ค่ะ ประหยัดมากๆเลยนะคะทุกท่าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ พิกัดดูรถแถวมีนบุรี ราชอุทิศ สองทับสอง ช่องทางการติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ หากท่านใดสนใจลองคลิกเข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรนะคะ เพื่อที่คุณจะได้โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลาง ถ้าถูกใจแอดมินแนะนำให้เดินทางไปรับชมรถยนต์ทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ